สวัสดีค่ะมาเจอเจอกับน้องวินเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะจ๊ะวันพุธเช่นเคยมาตามนัดเช่นเคยจ้ะ review รถกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะน้องบินจะพามาดูเป็นกระบะแคปของเราจ้ะเข้าใหม่เพียบเลยนะคะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น D-Max หรือว่า Revo Vigo ก็มีเช่นกันจ้าอ่าเดี๋ยวน้องบินจะพาไปดูในส่วนของคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกของเรา D-Max จ้าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ หกพัน ปลายๆนะคะ อ่า สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเราก็จะแต่งมาให้เป็นล้อแม็กนะคะเป็นแม็กเวลทั้งสี่เส้นเลยยางก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะตัวนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะเดี๋ยวน้องบินจะให้ดูในส่วนรอบคันกันนะคะคันนี้สวยมากนะคะแต่งมาเป็นสีบรอนซ์ ดูภายในกันนิดนึงค่ะ ภายในก็มาเป็นเบาะผ้านะคะคอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำค่ะ หน้าจอก็จะเป็นระบบปุ่มกดนะคะเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้แคบเปิดได้ถึงเก้าสิบองศาเลยค่ะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สำหรับสาย All New ไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของคันที่สองกันเลยค่ะ สำหรับในคันที่สองของเรานะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะคันนี้เราก็จะมาในส่วนของแม็กเป็นแม็กเอ็นไก่นะคะ ก็ทั้งสี่เส้นให้เลยเราก็ใส่ให้ทั้งสี่ ล้อเช่นกันจ้าด้านในนะคะก็เป็นเบาะผ้าเช่นกันจ้า เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเช่นกันจ้า สำหรับลูกค้าที่อยากได้ตัว L เราก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะตอนนี้มีเข้าใหม่มานะคะ สองสาม คันเลยมีทั้งสีขาวและสีดำนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว แอล ดี เอ นะคะสวยมากนะคะ หากลูกค้าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทหาน้องบินได้เลยค่ะ นี่นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Revo นะคะเราก็มีมาให้นะคะคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะในส่วนของ Revo ราคาเริ่มต้นก็ประมาณนี้เลยค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสีขาวไม่หลักหมื่นเท่านั้นจ้ะผ่อนประมาณ หกพัน กว่าๆเท่านั้นจ้ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะก็แต่งแม็กมาให้เช่นกันจ้า อ่าสวยมากเลยนะคะกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างไปเลยค่ะคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะโอเคเดี๋ยวน้องบินพาไปดูในส่วนของ วีโก้นะคะ เห็นไหมคะแคปของเรานะคะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะจ๊ะนี่ยังมีสาขานะคะยังอยู่ที่สาขาสนามบินอีกโอ้เยอะมากนะคะเดี๋ยวขอบอกไว้นิดนึงนะคะว่าเสรีไทยของเรานะคะมีทั้งหมดสี่สาขาค่ะสาขาใหญ่เลยนะคะจะอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกของเรานั่นเองจ้าแล้วก็จะมีที่บุรีรัมย์โนนดินแดงนะคะแล้วก็สุราษฎร์นะคะจะมีสองสาขาก็คือสาขาสี่แยกตะปานนะคะสาขาตรงนี้เลยที่น้องบินยืนอยู่นะคะประจำอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็จะมีสาขาทางไปสนามบินจ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถแวะชมรถกันได้เลยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวดูในส่วนของวีโก้คันนี้นะคะวีโก้คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะราคา สามแสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็โอเคผ่อนไม่หนักนะคะซื้อสดยิ่งดีเลยเออสำหรับเจ้าคันนี้เราก็จะมาในส่วนของแต่งล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ให้นะคะล้อสีทองแบบนี้เลยกระจกมองข้างนะคะก็เป็นโครเมียมค่ะมีไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านในนะคะ รถปีต่ำนะคะแต่ว่าสภาพยังดีเยี่ยมเลยค่ะดูในส่วนด้านในก็มาพร้อมเบาะหนังกันเลยนะคะ แคปเปิดได้เก้าสิบองศาเช่นกันจ้า สวยมากนะคะสำหรับด้านในนะคะ ถึงจะเป็นรถปีต่ำแต่ว่าคุณภาพยังเต็มเปี่ยมนะจ๊ะสำหรับเจ้าคันนี้
ข้างไหนช่วยว่าไม่
โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของ คันอื่นๆกันบ้างจ้า นี่ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะก็เดิมๆนะคะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะอุ้ย สำหรับเจ้าคันนี้ก็มาเป็นล้อเดิมๆล้อกระทะจากโรงงานนะคะแต่ว่ายางไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเพราะเราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกคันนะคะทั้งสี่เส้นเลยโอเคสำหรับเจ้าคันนี้นะคะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ทางตรงด้านข้างตรงนี้นะคะเป็นไฟเลี้ยวทับทิมจ้า มีคำว่าไฮลักซ์วีโก้เป็นตัวหนังสือนูนนะคะกระจกมองข้ามจะเป็นสีดำค่ะเดี๋ยวพาดูในส่วนของด้านในนิดนึงนะคะ คันนี้ภายในสวยมากนะคะ จะเป็นเบาะผ้าค่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่ารอยตะเข็บนะคะก็ไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะสำหรับรอยตะเข็บของเราก็คือเบาะผ้า คือสภาพยังดีเยี่ยมอะค่ะแล้วก็หน้าจอของเราก็จะเป็นระบบปุ่มกดเช่นกันจ้าพวงมาลัยนะคะก็ เป็นสามก้านนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้แอร์ก็จะเป็นระบบมือหมุนจ้า มีช่องเก็บสัมภาระเยอะนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ สวยมากนะคะ สำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะแนะนำเลยนะคะที่เสรีไทยของเรารถดีรถสวยรถมีคุณภาพนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะตรวจเจอเรายินดีรับซื้อคืนจ้ารับประกันไมล์แท้ให้ทุกคันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูในคัน ถัดไปนิดนึงจ้ะแล้วเดี๋ยวน้องบีนจะมาแจ้งโปรโมชั่นให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Revo ปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่แค่หมื่นกว่าๆเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงานเช่นกันจะเป็นแม็กของ TOYOTA นะคะ เป็นแม็กเดิมมาดูในส่วนของด้านในกันนะคะ กระจกมองข้ามก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Z Edition นะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะของเราเป็นสามก้านเช่นกันจะระบบหน้าจอก็จะเป็นระบบสัมผัสหรือว่าทัชสกรีนนั่นเองนะคะ มีที่วางแก้วให้ช่องเก็บสัมภาระให้นะจ๊ะ ภายในดูกว้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเห็นได้เลยว่าด้านบนนะคะฝ้านะคะไม่มีรอยรารอยเจิมเลยนะคะ หรือรอยดำเลยแคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาทุกคันนะคะกันลายก็มีให้นะจ๊ะสำหรับเจ้าคันนี้ตัว Z Edition ของเราราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นจ้า อ่ะเดี๋ยวน้องบินขอแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนธันวานี้นะคะจองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ สาม ครั้งหรือ สามหมื่น กิโลกันไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นถือพิเศษ สอง บาทกว่าๆเท่านั้นนะคะ แถมยังช่วยผ่อนอีก ห้า เดือนนะคะ ช่วยผ่อนยาวไปถึงปีหน้ากันเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหาน้องบินได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม จ้า หรือว่าจะแอดเฟซมานะคะ ทักมาในเฟซน้องบินก็ได้นะคะ ชื่อเพจว่าน้องบินเสรีไทยนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักแชทหรือว่าจะโทรหาน้องบินก็ได้ค่ะ โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆก็มีให้มากมายนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ แค่ลูกค้ามีแหล่งที่มารายได้ชัดเจนนะคะ สามารถชี้แจงแหล่งที่มาของเงินได้ ก็สามารถออกรถของเราไปขับได้เลยจ้าโอเค หากคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการไหนมีคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปน้องบินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบินด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องบินจะมารีวิวอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้น้องบินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย